โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อ สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เฮาเบิดสุหม่องสุบอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือสิเป็นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันมื้อนี้เนาะ กระช่วงค่ำๆแลงๆพ่อแม่พี่น้องเนาะมาถ่ายอัปเดต สวนหมักแตงหมักโมลูกหลาน ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาดับดูนำกันทุกคนเด้อ ก่อนอื่นก็สิไปติดตามรับชมกับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาถ่ายคลิปต่อไปนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ ฝากเป็นกำลังใจนี่เด้อฝากเนื้อฝากโตนี่เด้อ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนอยู่ใกล้หรือสิอยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปพ่อแม่พี่น้อง ไปติดตามรับชมกันเลยว่าลายยายห้างซักซ่าเสียเวลาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไป ไปเบิ่งไปชมกันเลยพร้อมๆกันทุกคน อ่ะวันนี้ก็มาฮอดจอดถึงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็สิได้ถ่ายอัปเดตเนาะวันนี้ก็อยากเสมีแทงตะวันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับแม่ใหญ่จันดาบ้านนากับเฮามานี่กะ ช่วงห้าโมงแลงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยค่อยค่ำยามแลงแล้วเนาะ มีแสงตะเวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเนาะ ก็สองมาก็ยังมี เสียงลมสลับซับซ้อนเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ก็บ่ว่ากันเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อคำบ่ได้ยินกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอะ วันนี้ก็เบิ่งเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยภาษีประมาณนี้เนาะ แตงหมักโมลานสาวทองคายเพิ่น เพิ่นเฮ็ดกับลูกกับผัวเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับหลานเคยเนาะลูกลุงใหญ่เฮา นี่เพิ่นเคยปลูก แม่พี่น้องเอ้ย โมก็งามได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะอื้อเสมอเผือภาพ ร่องมันก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตะเสมอเด้ย มาติดรับชมนำกันเด้อทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ใกล้หรือสิอยู่ไกลอยู่ฝั่งไทยหรือทางฝั่งลาวหรือต่างประเทศหรือ เมืองหรือกาอยู่ไสก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พามาถ่ายรับดูหมักโมเนาะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด เออ ไปเมื่อถ่ายทำก่อนถ่ายคลิปก่อนเด้อเอาคลิปก่อน เออเออ โดย ป้าใหญ่เฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมือเฮือนเพิ่นก็เลยเอิ้นอาเนาะ อาเอ้ยเมื่อเด้อเพิ่นว่าพอแล้วค่ำแล้วเพิ่นว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ยังบ่ได้เอาคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องเฮาติดตามรับชมกันทุกคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมานี่เนาะ เพิ่นน่ะเพิ่นสิเมื่อบ้านบัดซะ เพิ่นเว้าว่าเพิ่นเพิ่นบ่ได้นอนนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเมื่อบ้านทุกมื้อทุกวันนั่นแหละเนาะลุงกับป้าแล้วก็ลูกหลานแหละนอนไห้นอนนาเนาะสาววันนาเพิ่น กับลูกกับเต้าเพิ่นนั่นแหละลูกผัวเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าเตอะเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามเนาะสองสามคลองนะฮะเตอะ ลึกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย งามเฮงเนาะ มากกว่านี้ยังน้อยๆพ่อแม่พี่น้องหากระเตะ มาวันนี้สิปกปากคุมอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เบี้ยบักโมเพิ่น เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามพอเป็นกำลังใจในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาได้มาถ่ายทำอัปเดตสวนหมักโม อยู่ไฮ่นาบ้างไงพ่อแม่พี่น้อง ไฮ่ตัวนี้ก็ใหญ่เนาะไฮ่นี่ก็ใหญ่ พอดีสองไฮ่นาไฮ่ที่สามพอดีปลูกหมักแตงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแม่นเบิดเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องมุมนั่นเนาะ มุมนั่นแล้วก็ไปฮอดถึงผู้พ่อแม่พี่น้องบางหัวเพิ่นเฮ็ด ก็มองไปจากเห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องมันไกล เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องอัปเดต มาเบิ่งมาชมน้ำกันเลยทุกคนเนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ห่วยห้องพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องมุมเพิ่นเนาะมุมนั่น อันนี้มานี่เพิ่นมาได้ดูดใช่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าตะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งหมักแตงเลยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คลองหมักโมเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาแล้วก่อนนี้ก็ ยังเป็นเบี้ยอยู่ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องนี่ แม่จันดาบ่ได้มา บ่ได้พอถิดช่ำเนาะ มานี่งามพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ยังร่องนี่พ่อแม่พี่น้องเลย ยังไม่ได้ขึ้นเนาะแถวนี้ ยังบ่ทันได้เห็นฮอดเฮาห่างเพิ่นหากไปเว่เพราะว่าพ้น พ้นในขุมอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ค่อยคำยามแรงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เขาก็อยากตีงเนี่ยเนาะ <coughs> วันนี้ก็อยากตีงอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง กล้องก็ได้ขอโทษขออภัยหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้มาถ่ายทำอัปเดตเนาะ อ้าตะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ สวยเลย วันนี้ก็บ่อยากเห็นอันเครือปันใดเด้อพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนผู้มาติดตามรับชมเข้าช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามฝากเนื้อฝากโตเด้อทุกคนเนาะโดย วันนี้เพิ่นก็ได้ดูดน้ำใส่คลองมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ เพิ่นก็ดูดน้ำห้วยนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่มันสิเป็นตะลุกเนาะ แต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้พ่อแม่พี่น้อง แต่มุมชุดแล้วนี่ ชุดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแบบนี้แหละเนาะเพิ่นเฮ็ด ลานนะเพิ่นเป็นคนขยันพันเพียรได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลึกดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันมีอยู่สิบข้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ถ่ายทำอัปเดตเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยังไม่ได้เป็นหมากเด้ออันนี้ บัดเพิ่นเป็นหมากจักสิซ้ำใดพ่อแม่พี่น้องยันขาวคนโตนอยู่เด้อ ตะแม่พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามรับชมก็ดี มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อเพื่อนเพื่อนหมู่หมู่เนาะ อยู่ทางใดกะลีเนาะ ตัวนี้ผมมีข้างพ่อแม่พี่น้อง งามเด้อพ่อแม่พี่น้องสวยงามเนาะ อันนี้เนี่ยปลูกธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันว่าเพิ่นมีปุ๋ยจักซ้ำใดเนาะอันนี้เพิ่นบ่ได้มีปุ๋ยใส่เพิ่นใช้แต่ขี้งัวธรรมชาติ เพิ่นบ่ได้ใส่เคมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมักแตงลานซาว ลานเคยเนาะ นี่กล้องก็อยากตีนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆแม่ใหญ่จันดาบ้านนาย่างก็เลยตีงจึกๆบ่มีไม้กันสั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็อยากได้อยู่เนาะแต่บ่มีเงินพ่อแม่พี่น้องมีเงินมีคำซื้อเนาะ คอยคำยามแรงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ ไปถ่ายทำมาถ่ายทำสวนมักแตงถ่ายทำอัปเดต เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนเด้อมาติดตามรับชม แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เคยถ่ายทำมาข้างก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มานี่ก็ได้มาหาลานอีกมาหาข้างมักตอกมักแตงเพิ่นอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาถ่ายทำอัปเดตคือเก่าคือเดิม พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแม่จันดาก็แวะเวียนมาคือเก่า มาถ่ายรอบๆให้พ่อแม่พี่น้องเฮา มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะ ได้เบิ่งได้ชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดติดตาม ฝาก ถ่ายคลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่จันดาบ้านนาก็ว่าจะเป็นปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาเปิดช่องใหม่ยังเว้ายังบ่เป็นยังบ่ลงบ่ล่วงเนาะ อ่าวันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ผู้มาติดตามรับชมวัดสันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮา มาถ่ายทำก็ค่อยคำยามแลงแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ขอให้อยู่ดีมีแห้งให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจและตลอดปีและตลอดไปเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าผิดพลาดอาการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาโดยมาตลอดเนาะ มาให้ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ เอฟ ซี เฮา อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดีภูเขาหลังเขาก้อนก็บ่ให้ว่ากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าผิดพลาดอาการใดก็บ่ให้เว้าว่าเนาะแม่ใหญ่จันดาบ้านนากะยังเว้าบ่เก่งปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้เข้ามาเบิ่งติดตามรับชมเนาะ นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาแล้วคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกล่าวคำว่าสบายดี